สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นป .สี่ ทุกคนนะคะ วันนี้มาพบกับครูพาในวิชาภาษาไทยกันต่อค่ะ หลังจากที่เราเรียนในเรื่องของอมาตราตัวสะกดกันแล้วนะคะในคาบที่ผ่านมา วันนี้เราก็มาเรียนกันต่อนะคะ ในเรื่องของการ อ่านสะกดคำนะคะนักเรียนยังอยู่ในหนังสือหลักภาษานะคะของเราจะอยู่ในหน้าที่เก้าเพราะฉะนั้นนักเรียนหยิบหนังสือขึ้นมาได้เลยค่ะเปิดไปที่หน้าเก้าของเรานะคะ เอามาดูนะคะการอ่านสะกดคำ พอเปิดมาแบบนี้นักเรียนจะเห็นคำสองคำนี้นะคะคำว่าเลียและเลยสองคำนี้ต่างกัน ต่างกันอย่างไรต่างกันอย่างไรคะ คำว่าเลียเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกด นะคะ ส่วนคำว่าเลย มีตัวสะกดก็คือโยยักษ์นั่นเองนะคะอยู่ในเมฆเอย เราลอง เราลองสังเกตดูแล้วสะกดดูซิคำว่าเลียลอเอียเลียลอเอียเลียนะคะนี่คือสระเอียนะคะ แต่ที่มีตัวสะกดลอเอยอเลยนะคะคำว่าเลยก็คือโยยักษ์เป็นตัวสะกดนะคะสองคำนี้จะต่างกัน เรามาดูต่อไปนะคะ วิธีการอ่านสะกดคำที่ไม่มีตัวสะกด นี่คือวิธีการอ่านนะคะ อ่านออกเสียงพยัญชนะต้น อ่านออกเสียงสระ อ่านออกเสียงคำที่ได้จากพยัญชนะต้นประสมกับเสียงสระ อ่านออกเสียงชื่อวรรณยุกต์ถ้ามีนะคะถ้ามีวรรณยุกต์เราก็ออกชื่อด้วย อ่านคำที่ได้จากเสียงพยัญชนะต้น ประสมกับเสียงสระและเสียงวรรณยุกต์นะคะ เรามาดูคำนะคะเรามาดูคำที่ไม่มีตัวสะกดกันนะคะว่าสะกดอย่างไรออกเสียงอย่างไร นักเรียนเห็นอะไรคะในภาพเห็นคำว่า ม้านะคะ เอาลองลองดูซิ สะกดคำลองดูซิ มออามา ไม้โท ม้า อีกครั้งค่ะ มออามา ไม้โท ม้า ม้านั่นเองใช่ไหมคะ คำต่อไปค่ะเห็นรูปอะไรคะ เห็นรูปเสือใช่ไหมคะ สะกดเลยค่ะ สอเอือเสือ อีกคำค่ะ สอเอือเสือ ต่อไปค่ะเห็นอะไรคะ เห็นรูปอะไรคะอ๋อเห็นรูปไก่ใช่ไหมคะ สะกดเลยค่ะ กอไอไก่ ไม้เอกไก่ อีกครั้งค่ะ กอไอไก่ ไม้เอกไก่ ค่ะคำว่าไก่นะคะต่อเลยค่ะเห็นภาพอะไรคะลูก เห็นไข่ใช่ไหมคะ สะกดเลยค่ะ ขอไอ ไข่ไม้เอกไข่ อีกครั้งค่ะ ขอไอไข่ไม้เอกไข่ นะคะได้กันไหมคะสะกดเอ่ยพยัญชนะก่อนนะคะเอามาดูตัวอย่างต่อไปนะคะทีนี้ตัวอย่างที่ครูนำมาให้นะคะดู คำว่าให้นะคะให้ หอไอไข่ไม้โท ให้ หอไอไข่ไม้โทให้ คำว่าค่า คออาคา ไม้เอกค่า คออาคาไม้เอกค่าคำว่าค่านะคะต่อไปคำนี้คำนี้นักเรียนจะเห็นว่ามีอะไรคะมีปอปลากับโลลิงนะคะ มีปอปลากับโลลิงแบบนี้นะคะเป็นคำควบกล้ำนะคะเป็นคำควบแท้เลยปอปลากับโลลิงเราสะกดแบบนี้นะคะปอลอ อาปลานะคะพยัญชนะสองตัวนะคะพยัญชนะสองตัว ปอลอ อา ปลานะคะคำว่าปลา ต่อไปค่ะ คำว่ารู้ใช่ไหมคะ รออูรอไม้โท รู้ รออู รูไม้โท รู้นะคะเป็นการสะกดคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะเอ่ยไปทีละตัวนะคะสะกดตามรูปและเสียงวรรณยุกต์นะคะ ต่อไปต่อไปนะคะต่อไปนักเรียนในมีในหนังสือนะคะเปิดคู่กันไปได้เลยนะคะอยู่ในหน้าสิบมาดูกันนะคะ วิธีการอ่านสะกดคำที่มีตัวสะกด เมื่อตะกี้เราเรียนไม่มีตัวสะกดนะคะตอนนี้มีตัวสะกดมีโทษนะคะตอนนี้มีตัวสะกดเพิ่มมาแล้ว นะคะ หนึ่งอ่านออกเสียงพยัญชนะต้นเหมือนเดิมใช่ไหมคะ อ่านออกเสียงสระ อ่านออกเสียงตัวสะกดนี่นะคะออกเสียงสระแล้วออกเสียงตัวสะกด อ่านออกเสียงคำที่ได้จากพยัญชนะ ต้นผสมกับเสียงสระและเสียง และ ตัวสะกดนะคะ เอาใหม่นะคะข้อนี้อ่านออกเสียงคำที่ได้จากพยัญชนะต้นประสมกับเสียงสระ และเสียงตัวสะกด นะคะ ต่อไปอ่านออกเสียงชื่อวรรณยุกต์ถ้ามีถ้ามีเราออกชื่อจะด้วยนะคะวรรณยุกต์เอ่ยด้วยเอ่ยเมื่อกี้ อ่านคำที่ได้จากเสียงพยัญชนะต้นประสมกับเสียงสระเสียงตัวสะกด และเสียงชื่อวรรณยุกต์นะคะขั้นตอนสุดท้าย ทีนี้เรามาลองดูตัวอย่างคำนะคะตัวอย่างคำ ที่มีตัวสะกดนะคะ นักเรียนเห็นอะไรคะรูปภาพที่หนึ่งเห็นอะไรคะเห็นเป็ดใช่ไหมคะเอาสะกดกันเลยค่ะ ปอ เอ ดอเป็ดอีกครั้งนะคะ ปอ เอ ดอเป็ด ค่ะคำที่สองนะคะ คำที่สองก็เหมือนเดิมนะคะเราเห็นอะไรคะเราเห็นพริกใช่ไหมคะตัวพอพานกับรอเรือใช่ไหมคะเป็นคำควบครูบอกแล้วว่ามีออมอยู่ด้วยเห็นไหมคะเราก็สะกดว่า พอรออ อีกอพริกอีกครั้งนะคะ พอรออ อี กอพริกนะคะ อ่าคำต่อมาเห็นรูปอะไรคะเห็นรูปช้างใช่ไหมคะ สะกดเลยค่ะชออางอช้าง ไม้โทช้าง อีกครั้งค่ะชออางอช้างไม้โทช้าง ต่อนะคะ ต่อนะคะคำนี้คำนี้คำว่ากล้วยเป็นคำควบกล้ำนะคะ เหมือนเดิมค่ะสะกดเลยค่ะ กลอ อัวยอกล้วยไม้โทกล้วย ค่ะอีกครั้งค่ะ กลออัว ยอกล้วย ไม้โทกล้วยนะคะมีตัวสะกดหมดเลยนะคะเช่นคำว่าเป็ดมีตัวสะกดก็คือดอเด็กนะคะดอเด็กอยู่ในแม่กดนะคะ คำว่าพริกมีกอไก่อยู่ในมาตราแม่กง คำว่าช้างตรงมาตราใช่ไหมคะมีตัวสะกดคืององูอยู่ในมาตราแม่กง คำว่า กล้วย นะคะสะกดด้วยยอยักษ์ก็คือแม่เกยนะคะ ทีนี้ต่อมาเราดูซิมาฝึกการอ่านคำที่ หลังจากสะกดคำมาแล้วนะคะเรามาดูนะคะฝึกอ่านคำอ่านข้อความนะคะและอ่านประโยคตอนนี้เราอ่านคำก่อนนะคะฝึกอ่านคำสะกดแล้วก็ฝึกอ่านเลยค่ะ อ่านเลยค่ะ กาสอน กาสอน ต่อเลยค่ะจอมปลวก จอมปลวก ต่อเลยค่ะซามไวยซามไวย ไหนคะ ต่อเลยค่ะบุปผา บุปผา ต่อเลยค่ะปะการังปะการัง ต่อค่ะพาชี พาชี ต่อนะคะ มัจฉา มัจฉา ต่อเลยค่ะเว็บไซต์เว็บไซต์อ่านะคะเรามาฝึกอ่านคำกันกาสอนก็คืออะไรลูกนี้ลูกเห็นอะไรคะก็คือควายใช่ไหมตัวควายควายไทยของเรานั่นเองนะคะจอมปลวกซามวัยก็คือผู้หญิงนะคะเห็นผู้หญิง บุปผาดอกไม้ใช่ไหมคะปะการังก็คือในทะเลเต็มหมดเลยทีนี้พาชีพาชีแปลว่าม้า นะคะเรียกอีกเรียกอีกชื่อหนึ่งก็คือมัจฉาก็เหมือนกันนะคะหมายถึงปลา เว็บไซต์เราก็ ใช้ดูเว็บไซต์เยอะแยะเลยเปิดเว็บมานะคะของเราที่ในคอมพิวเตอร์ใช่ไหมคะต่อไปอ่านคำแล้วต่อเลยค่ะมาต่อในที่อ่าทีนี้ อ่า ทีนี้มีหมดเลยมีคำมีข้อความมีประโยคนะคะลองอ่านดูซิ คำว่า พริก พอผสมกับคำว่าไทยนะคะเป็นคำผสม พริกไทยอ่านว่าพริกไทยพอแต่งเป็นประโยค พริกไทยมีรสเผ็ด เห็นไหมคะคำว่าพริก พริกไทยนะคะข้อความแล้วก็ประโยคว่าพริกไทยมีรสเผ็ดอ่าเรามาลองอ่านกันนะคะคำต่อไปคำว่าไม้ คำผสม ผสมกับอะไรผสมกับผลผสมกับไม้ก็คือเป็นผลไม้ผลไม้ประโยค ประโยคแต่งว่าแม่ซื้อผลไม้จากตลาด นะคะ ต่อไปคำว่า คำว่าข้าว นะคะผสมคำได้คำว่า ข้าวเปลือกเห็นไหมคะเป็นคำขึ้นมาแล้ว แต่งประโยคได้ว่าไก่จิกข้าวเปลือก ต่อไปนะคะคำว่าจากจากอะไรดีจากอะไรดีข้อความจากเย็บผ้า จากเย็บผ้ามีความหมายขึ้นมาแต่งประโยคได้ว่า ช่างใช้จักรเย็บผ้า ขอโทษนะคะเอาใหม่ ช่างใช้จักรเย็บผ้า เย็บเสื้อผ้าเห็นไหมคะได้หมดเลยเย็บผ้าเย็บเสื้อผ้าได้หมดเลยนะคะ ต่อไปคำว่าสวนผสมกับคำว่าสัตว์ได้เป็นประโยคว่า ป้าพาหลานไปเที่ยวสวนสัตว์ นะคะเป็นประโยค คำว่าปุ๋ย คำว่าปุ๋ยผสมคำมาเป็นปุ๋ยคอกเอาคอกมาใส่ปุ๋ยคอกแต่งประโยคได้ว่า ชาวสวนใช้ปุ๋ยคอกในการปลูกพืช นะคะเราจะได้รู้ทั้ง คำข้อความประโยคนะคะ เมื่อเราสะกดคำอ่านถูกต้องนะคะเราก็จะเขียนถูกต้องและอ่านถูกต้องไปด้วยนะคะเริ่มเรียนตั้งแต่วันนี้นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการอ่านคำการสะกดคำนะคะไม่ยากนักเรียนป .สี่ เก่งอยู่แล้วทีนี้มาดูงานนะคะ มาดูงานที่ครูมอบหมายเพราะมีในหนังสือหมดเลยค่ะ ให้นักเรียนทำแบบฝึกหัดหน้าเก้า ในหนังสือแบบฝึกหัดภาษาไทยนะคะ ส่งงานมายังไลน์ส่วนตัวครูพาเหมือนเดิมค่ะ ขอขอบคุณสื่อการสอนจากบริษัทอักษรเอ็ดดูเคชั่นจำกัดมหาชน สำหรับวันนี้ ไว้แค่นี้นะคะ พบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีค่ะ